สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับกิมนะครับผมนะ มีคนเขาบอกว่า AMD กากครับเล่น WarZ เซิร์ฟแท้ไม่ได้ อ่า แล้วก็เขาบอกว่าเอา patch เก่ากับ patch ใหม่มาเทียบกัน เขาก็ยังบอกว่า patch ใหม่แม่ง AMD มันกากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าความกากมันจะกากในระดับที่เล่นไม่ได้เลยหรือเปล่านะ แต่ผมจะให้ดูสเปคก่อนนะครับ ดูกันชัดๆนะไอ้เหี้ย นี่มึงดู นะครับ อันนี้ จี พี ยู เอ้ยดู CPU กันดีกว่านี่ไอ้เหี้ย เอ แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ เค ไหนปล่อยเมาส์เด้อจะให้มันดูบอร์ด นะครับเมนบอร์ดดูกันไว้ อ่าดู ดูนะเนี่ยเห็นป่ะ เอฟ สอง เอ แปด แปด เอ็ม เอช ดี สาม นะแรมเท่าไหร่ แรม Dual Channel ดูเลยตามนี้แปดกิกนะครับผมสี่กิกสองแถว เสียตามนี้เลย ส่วนของกราฟิกนะ ตัวนี้เป็น on board ไม่มีการ OC ไม่มีลากอะไรด้วยนะ ดู แชร์สองกิกด้วยนะครับ แชร์สองกิกเท่ากับว่าแรมเครื่องตอนนี้เหลืออยู่หกกิกนะ โอเคไหม จะดูว่ามันจะกากหรือเปล่า มาดูว่าเล่น WarZ อันนี้ผมจะบอกเลยว่าผมปรับ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบพิกเซลนะครับ ผมอาจจะปรับ low ทุกอย่างนะ แต่ full screen แน่นอน นะครับ เข้าไปดูว่ามันจะกากขนาดไหน มันจะเล่นไม่ได้เลยไหม ผมจะบอกไว้ก่อนว่าคนในร้านเขาเล่นเขายังไม่เห็นบ่นเหี้ยอะไรเลย แล้วทำไมมึงบอกว่ามันกากไปหมดนะครับ บอกกูเถียงใจขาดอ่ะ กูเปิดร้านเกมไอ้เหี้ยคนอื่นเขาเล่นไม่เคยบ่นมึงนี่ไม่เคย มึงนี่บ่นจังไอ้สัตว์ ไอ้นี่ก็โชว์ของจังไอ้เหี้ยเข้าเกมได้แล้วมึงอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
<laughs> เอาเหรอ
ต้องเปลี่ยนของก่อน
เหรอ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เล่นอะไรเยอะแยะ
มีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะ
<laughs> แต่เราไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไป ทำไมไม่เข้าในเซิร์ฟคนเยอะๆอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างงี้เดี๋ยวแม่งคอยดูด้วยไอ้เหี้ย
เอานี่ดีกว่าเดี๋ยวไปแมปคาริบูดกันเลยดีกว่า
เออ เออคาริบูลเลยดีกว่านะเขาบอกว่า lag จนเล่นไม่ได้กูก็อยากรู้เหมือนกันเล่นไม่ได้ของมันคืออะไร คือ
อันนี้
ที่
คนน้อย
ที่เขาเขาโพสต์เขาโพสต์ในกลุ่มนะ ผมยังไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะเขาบอกว่าใช้ CPU AMD แล้วเวลายิงกระสุนมันหน่วงๆมันเล่นไม่ได้มันห่วย แสงไฟมันออกเบอร์ แต่กูจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า CPU ในส่วนของ CPU นะครับ ไม่เกี่ยวกับ จี พี ยู หรือว่า วี จี หรือกราฟิก ไอ้ที่ว่าแสงมันสว่างมันจ้าแสงปืนน่ะมันเกี่ยวที่กราฟิกเว้ยควายนะครับผมจะบอกไว้เลย อันนี้มันบอกว่ามันว่า CPU แสงอย่างงู้นอย่างนี้ คือมันคนละส่วนกันเนี่ย มึงว่ามึงเปิดกรอบคอมมึงว่ามึงเปิดร้านเกมมึงว่ามึงเปิดร้านซ่อมไปเหี้ยแต่มึงไม่รู้จักแยก CPU กับกับ จี พี ยู จากกันเนี่ยมึงเปิดร้านได้ไงครับไอ้ควายนะ กูยังไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันแต่ถ้าใครรู้ตัวนะถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะมึงปิดร้านไปเลยเหี้ยไปทำเป็นทำมาหาแดงอื่นเถอะ อยู่ไปแม่งวงการคอมชิบหายหมดอ่ะกูจะบอกงี้เลยนะครับ จัดว่าไร้สาระนะครับ อ่านี่คาริวูดเลยเนี่ยมึงดู เสียงเดียวกูไม่ได้ลงตัวล็อกเฟรมไอ้ตัวนับ frame rate ใส่เอาไว้ ดูกันให้เต็มเต็มตานะครับ อันนี้อ่าเล่นเล่นไหนไหนมันหน่วงมันกระตุกอะไรทั้งหนานี่คาริวูดถามว่ากระตุกไหมโอเคกูไม่เถียงว่ากระตุก แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ คือมันเป็นความมันเป็นความจิตตกของคนน่ะเออคือเหมือนประมาณว่ามึงจะต้องเอาให้ perfect เอาให้ลื่นหัวแตกเหมือนมึงเอาจระบีไปลาดถนนอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ลื่นเหมือนแบบมึงทำรถขนน้ำมันเครื่องหกใส่สะพานแล้วมึงเอาอะไรอะเอาพวกโซนิกเวฟขอบสองร้อยไปวิ่งแล้วเบรกลื่นกันอย่างนั้นน่ะเออมึงจะเอาลื่นกันอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เหี้ยคอมสเปคแค่นี้มึงจะเอาอะไรกันนักกันหนานะครับอันนี้แค่ เอ แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ เค นะเอออันนี้ถ้าไปเอา เอ สิบ เอ สิบ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ เค ที่บ้านกูจะ work กว่าแต่ร้านนี้คือ เอ แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ เค บางทีกูพูดผิดนะเนี่ยเขาก็เล่นกันได้ก็ไม่เห็นเป็นหาอะไรเลยเนี่ยเนี่ยไอ้นี่มันก็เล่นทุกวันนะครับไอ้นี่มันเซียนไอ้นี่มันมันขาวอซีไม่ได้เซียนหรอกมันขาวอซีมันเล่นทุกวันมันฟาร์มบอสฟาร์มอะไรของมันอยู่แล้ว นะเล่นเซิร์ฟแท้ด้วย แล้วก็มันไม่เกี่ยวอ่าแล้วช่วงที่ว่าเกมมันมีปัญหามันเป็นที่ตัวเกมมันไม่ได้เป็นที่ AMD มันไม่ได้เป็นที่ Intel ไม่ได้เป็นที่ เอ ที ไอ หรือไม่ได้เป็นที่ NVIDIA มันเป็นที่ผู้ผลิตเกมครับ ไอ้ไม่ผู้ผลิตเกมผู้ให้บริการเกมเขาห่วยนะคือเขาแก้ patch แล้วเกมเฟรมมันตกอ่ะเออมันก็เหมือนฟีฟ่าตอนนี้ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ ซี พี ยู สอง core มันก็เล่นไม่ได้นะครับถึงเล่นได้มันก็ lag กันตายห่ามึงต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีปัญหามันไม่ได้เกิดจากที่ฮาร์ดแวร์มันเกิดจากซอฟต์แวร์ มึงต้องแยกให้ออกไอ้เหี้ยฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์มันคืออะไรนะครับ ฮะไม่ใช่พอพูดไปถึงฮาร์ดแวร์มึงไปพูดถึง Global House หรือว่าโฮมอะไรโฮมโปรอะไรเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวกันนะเหี้ยไอ้นั่นมันวัสดุก่อสร้างสัตว์ฮาร์ดคนละฮาร์ดแวร์กันละนะ เล่นได้ปะซิ่ง
โอ้สบาย
เออแต่เข้าเกมแรกๆมีกระตุกนิดนึงเดี๋ยวพอวิ่งไปวิ่งมามันเข้าที่มันก็เล่นได้ มันขึ้นอยู่ที่ความเรื่องมากคือความจิตตกของคนน่ะเออคือคือมันเรื่องมากไงคือมึงจะต้องเอาให้ลื่นจิตตกโอ้เดี๋ยวไฟแสงออกงูนี้กูก็เห็นมันยิงมันก็แสงปกติ มีแต่พวกมึงอะจิตตกเดี๋ยวไฟสว่างงูนี้เสียงแสงไฟแยงตายสัตว์ใส่แว่นตาสามอันสี่อันไหมล่ะ เออมึงเอาเอาไอ้อะไรนะไอ้ แว่นที่เขาใส่เชื่อมไอ้เครื่องเชื่อมเชื่อมเหล็กนะเออถ้ามันแสบตาขนาดนั้นอ่ะมึงก็ใส่เล่นยิงผีไปเลยเฮีย ยิงทีนึงไอ้สัตว์แป๊บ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 เหมือนกำลังเชื่อมเหล็กอยู่อะอารมณ์เดียวกันหายครับ เนี่ยเด็กในร้านเขาก็เล่นกันอยู่เนี่ยเขาก็ไม่เห็นบ่นอะไรกันเลยมีแต่มึงไอ้เหี้ยบ่นบ่น ซี พี ยู แม่งทำให้แสงออกไอ้สัตว์มึงเอาไฟเผา ซี พี ยู อะไรแสงออกชิบหาย เอาเบนซินได้ไหม เออนั่นแหละเขาก็เล่นได้ไอ้นี่เขาปรับเต็มจอด้วยนะครับแล้วดูคอมกูไอ้สัตว์เปิดเปิดฝาเคสให้เห็นเลยว่ากูไม่ได้ใส่การ์ดจอดูสายไฟได้ไหมไอ้เหี้ยเอามิเตอร์เอาเอาเอามัลติมิเตอร์มาวัดสายด้วยไหมจับโอห์มจับโวลต์กันเลยไหม มึงดูเนี่ยคีย์บอร์ดอ่านี่คีย์บอร์ด แถมบุหรี่ด้วย เอส เอ็ม เอส ไอสัตว์ไม่ใช่มาด่าลูกน้องกูบอกว่ากูสูบว่าลูกน้องกูสูบบุหรี่กระจอกอีกแล้ว มึงดูมึงดู ดูเมนบอร์ดดูแรมนะไอ้สัตว์ แรมก็ Ripjaws นะไม่ได้อะไรมากมาย bus สองพันสี่ไอ้ sink ที่กูใส่ดิพอดีกูสั่งตอนสั่งประกอบเออเขาบอกว่ามันร้อนพอกูลองมาใส่แล้วปัญหาไม่ได้เกิดที่ ตัวนี่เลยสรุปว่าไฟบ้านกูตกไอสัตว์แม่งคอมเลยเพี้ยน sink กูเลยซื้อมาเปลืองเงินทิ้งเลยอันละสามร้อย power supply กูเพิ่งจะระเบิดไปเนี่ยเพราะว่าไอ้ไฟบ้านตกบ่อยๆเนี่ยนะไม่ใช่เพราะไอ้ไม่ใช่ supply ของมันอย่างมึงดูเขาก็เล่นได้เขาไม่มีปัญหาเลยเลย มึงดูไอ้สัตว์ นะ โอเคไหม นี่มึงเห็นไหมนี่เขาเล่นเนี่ย มึงดูดูให้เต็มตาเนี่ย AMD ไอ้สัตว์ on board ด้วย เนี่ยของ drop เต็มไอ้สัตว์ มึงดูมึงดู ดูให้เต็มตาโอเคไหม เออกูเมื่อยถือแขนละ แค่นี้แหละเนี่ยเจ็ดนาทีแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวพูดมากดูกูเจ็ดยับเลยอะโอเคไปละ สรุป WarZ เอ้ยไม่ใช่ AMD เล่น WarZ ไม่กากไอ้ที่กากกับ user เออ bye